วันนี้นะครับหลายท่านมาถามว่าการดูแลลูกไก่แรกเกิดนะครับแล้วก็หลังจากซื้อลูกไก่จากตามฟาร์มไปแล้วเนี่ยจะต้องดูแลยังไง ซื้อลูกไก่จากทางฟาร์มทุกฟาร์มในประเทศไทยแนะนำให้เอาไปขังก่อนขังซุ่มคุมมุ้ง1 อาทิตย์ บางคนนะครับซื้อลูกไก่ตามฟาร์มชอบเอาลูกไก่พวกนี้เอาไปอยู่ในกรงเล็กๆปล่อยโตจนขันจนเป็นหนุ่มเลี้ยงแบบนี้ไก่ชนเลี้ยงผิดประเภท ครับสวัสดีพี่น้องชาวไก่ชนทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับหลายท่าน มาถามว่าการดูแลลูกไก่แรกเกิดนะครับแล้วก็ หลังจากซื้อลูกไก่จาก ตามฟาร์มไปแล้วเนี่ยจะต้องดูแลยังไง ลูกไก่แรกเกิดนะครับ ที่ผมใช้หลักๆเลยนะครับผมจะใช้ อาหาร CP นะครับแล้วอาหารเบทาโก2อย่างผสมรวมกันนะครับจะโตไวมากแล้วพอหลัง2 เดือนเนี่ยผมจะใช้ข้าวโพดแตก หญ้าเนเปียสับบ้างหญ้าขนบ้างแล้วก็ข้าวเปลือกถ้าเรามีเวลาถ้าเราภูมิปัญญาชาวบ้านก็ปลาตัวเล็กพวกนี้นะครับ ต้มแล้วก็ปล่อยแห้งแล้วก็สาดลงไปที่สังกะสีแล้วก็ให้ลูกไก่ไก่รุ่นมันจิกิน ผมมองว่า ไก่จะแข็งแรง ที่สำคัญเรื่องวัคซีนอย่าลืมนะครับ ลูกไก่เกิดหลัง5 วันถึง15 วันนะครับให้ทำเชื้อเป็นนะครับก็คือ วัคซีนหยอดจมูกนะครับ ไก่เราจะไม่ค่อยมีปัญหาแล้วอาหารที่เราใช้ช่วงแรกๆผมอยากให้ เพื่อนๆโรยอาหารโรยยาตัวหนึ่งก็คือ ยาตัวเนี้ยคือไว้สำหรับโรคกัมโบนะครับโรคปีกกองติดเชื้อทางเดินอาหารนะครับบางทีเราโรยไปแล้วให้ลูกไก่กินเนี่ยลูกไก่จะไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องพวกนี้ ซื้อลูกไก่จากทางฟาร์มทุกฟาร์มในประเทศไทยแนะนำให้เอาไปขังก่อน ขังซุ่ม คุมมุ้งนะครับให้กินอาหารคุมมุ้งเนี่ย1 อาทิตย์นะครับ พอหลังจากคุมมุ้งกินอาหารที่อยู่ในมุ้ง7 วันแล้วเปิดมุ้งให้กินอาหารอีก3 วัน ดูว่าเราเปิดมุ้ง3 วันแล้วเนี่ยไก่เรามีซึมมีเศร้าไหมถ้าไม่มีซึมไม่มีเศร้า ผมแนะนำเอาไปปล่อยคอนนอนตามที่ท่าน จัดเก็บ ลูกไก่ การเลี้ยงไก่นะครับผมอยากให้พี่น้องเน้นเรื่องธรรมชาตินะครับธรรมชาติเนี่ยสำคัญมากบางคนนะครับซื้อลูกไก่ตามฟาร์ม สังเกตไหมครับว่าชอบเอาลูกไก่พวกนี้เอาไปอยู่ในกรงเล็กๆปล่อยโตจนขันจนเป็นหนุ่มอยู่ใน พื้นที่สี่เหลี่ยมแบบ2 เมตรคูณ2 เมตรเลี้ยงแบบนี้ไก่ชนเลี้ยงผิดประเภท คุณโตมามีไก่รอดมาแน่นอนนะครับแต่ปัญหาเลยความแข็งแรงภูมิต้านทานคือไก่ชนเนี่ย บางทีนะ มันต้องได้แดดนะครับวิตามินจากแดดแร่ธาตุจาก ดินหินทราย คือไก่เนี่ยมันต้องโตแบบธรรมชาติก็คือวิ่งทุ่งวิ่งสวน นะครับไม่ใช่โตในห้องสี่เหลี่ยม ใต้หลังคาแบบนี้ผมบอกได้เลยโตมาเตะก็ไม่เก่งหรอก ก็เหมือนคนติดคุกอะ คือขังซอย อยู่ๆเอามาแรงก็ไม่มีส่วนสังเกตดูได้เลยน่าจะเหลืองๆขาวๆแล้วก็ โตมาก็ไม่มีแรง อกจะแบนๆนะครับ คือความสมบูรณ์พันธุ์ไม่มีนะครับ อย่างไก่หนุ่มขึ้นฝูงนะครับไก่หนุ่มขึ้นฝูงเนี่ยผมอยากให้พี่น้อง ถ้าเป็นไปได้ฉีดคาโทซาน1 เข็มขึ้นฝูงมาฉีดไปตัวละเข็ม ไก่จะกินข้าวดีนะครับ เป็นวิตามินนะครับทำให้ไก่คึกสดนะครับ แล้วก็ส่วนตัวเมียนะครับขึ้นฝูงมาปุ๊บก็ให้ไข่ทิ้งก่อน1คอกนะครับ พอไข่ทิ้งปุ๊บ ทำสาว พอทำสาวก็ฉีดวิตามินอีกก็คือคาโทซานนะครับคาโทซานเนี่ยซุ้มไก่ฟาร์มไก่ขาดไม่ได้เลยนะครับเพราะว่าเป็นวิตามินที่ดีที่สุดนะครับแล้วก็ บีบใช้ง่ายราคาไม่แพงนะครับ อาหารไก่หนุ่มเนี่ยหลักๆเลยขึ้นฝูงผมบอกเลยว่าต้อง ปรับเปลี่ยน เคยกินอาหารเคยกินข้าวโพดเคยกินนู่นนี่สุดท้ายแล้วขึ้นฝูงไก่เลี้ยงชนจะต้องมากินข้าวเปลือกกับหญ้าสด เสริมได้ก็คือผลไม้ก็คือกล้วย กล้วยน้ำว้านะครับแล้วก็สมุนไพร อย่างยาเลี้ยงไก่หนุ่มหลักๆเลยเช้ามาก็ให้กิน เคบูเตอร์นะครับเคบูเตอร์ของหมอโก้1หลอดนะครับแล้วยาลูกกรผมก็ใช้ของอ้น นครนายก อ้นเป็นยาลูกกรผมมองว่าใช้แล้วมันไก่มันคึกมันสดดี พอมาถึงเรื่องไก่ พ่อแม่พันธุ์นะครับพ่อพันธุ์เนี่ยเช้ามานะครับ วิ่งลูกปกติวิ่งลูกเสร็จแล้วเช้ามาให้กินข้าวเปลือก ปุ๊บเสริมด้วยข้าวโพด จำผมอยู่อย่างหนึ่งมันจะสลับกัน พ่อไก่ต้องอ้วน แม่ไก่ห้ามอ้วน ส่วนแม่พันธุ์นะครับให้กินดีสุดผมขอให้แค่ ข้าวเปลือกกับหญ้าสด เสริมข้าวโพดบ้างเล็กน้อยอย่าให้อ้วนแม่พันธุ์ตัวไหนอ้วนตูดย้อยเป็นลูกบอลนะ ส่วนมากจะไม่ไข่นะครับจะไม่ไข่ปัญหาไม่ไข่เนื่องจากไขมันน่ะ มันไปจุกที่รังไข่นะครับพอไปจุกรังไข่ปุ๊บเนี่ยทีน้ำเชื้อยิงเข้าไปแล้วมันไปชน ที่ไขมันพอไขมัน ไม่สลายตัวเนี่ยอย่างเงี้ยทำยังไงก็ไม่ไข่ ครับมีวิธีเดียวนะครับ เอาแม่ไก่ไปขังสุ่มอยู่ที่ทรายแล้วให้ข้าวมื้อเดียวถ้ากรณีแม่ไม่ไข่นะครับลองดูนะครับให้ข้าวเปลือกแค่วันละกำนะครับเติมน้ำให้เช้าเย็นห้ามเสริมอะไรเด็ดขาดขังทิ้งอย่างนั้นจนฝ่าจะฟีบ วิธีนี้การดูแลพ่อแม่พันธุ์ง่ายๆแต่คาโตซานห้ามขาดนะครับพ่อแม่พันธุ์ เดือนละเข็มนะครับเดือนละเข็มหญ้าสดย้ายขาดนี่สำคัญมากครับแล้วแม่ไก่ ล็อกห้ามแคบ ถ้าล็อกแคบเมื่อไหร่แม่ไก่จะกินไข่นะครับ ฝากติดตามนะครับ YouTube เบิร์ดสมีสุวรรณนะครับกดกระดิ่งนะครับแล้วก็ใครเห็นปุ๊บเอาไปแชร์ใน Facebook ให้หน่อยนะครับเพื่อความรู้นี้จะมีประโยชน์ต่อมือใหม่พี่น้องมือใหม่พี่น้องที่เข้ามาเล่นไก่ชนแล้วมือเก่าที่ ยังไม่รู้ ผมไม่ได้รู้ทุกเรื่องอันไหนรู้ก็มาบอกนะครับอันไหนที่พี่น้องมีอันไหนดีก็มาแชร์ความรู้ให้ผมได้รู้บ้างนะครับขอบคุณมากครับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ